อ่าแล้วครับก็สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมนะครับ Wanted Channel นั่นเองนะครับ ก็มาลงแรงกันเช่นเคยนะครับอ่า มาวันนี้นะครับตามสัญญาครับก็ที่จะบอกว่าทำไมผมถึงเลือก สี่ back four เออถึงทำไมถึงเลือกนักเตะ ตามตำแหน่งนี้นะครับ สิบเอ็ด คนนะตัวจริง เออแต่วันนี้ ผมได้อาราโคมาใหม่นะครับ ก็เลยจับลงนะ คู่ลูดิเกอร์ Destroyer ทั้งคู่นะ จริงๆ ผมจะเล่นบิวอัพเป็นเดลิกยืนคู่กับ Destroyer หนึ่งตัวก็คือลูดิเกอร์นะครับ คู่แข่งมาในแผน สี่ หนึ่ง สอง สาม โอ้โห เอาเรื่องเลยนะ โอ้โห สำรองก็ จะหนักอยู่เลยนะครับ หนักเอาเรื่องเลย ก็ผมจะบอกงี้ ผู้รักษาประตูเนี่ยใช้ใครก็ได้เอาที่ชอบนะครับ ผมอะใช้ เด เค อาร์ เพราะรู้สึกว่ามันเหนียว มันเหนียวแล้วก็เวลา
Hello, everybody, and welcome to today's match.
ออกบอลสวนกลับอะ low punt อะเวลา เตะอะ กูตัวสมมติกูตัวนะ เวลาจะ เตะยาวใช่ไหมกูตัวมันจะเตะลูกโด่งนะแต่ว่า เด เค อาร์ มันจะเตะลูกแบบพุ่ง ลูกเลียดนะเออมันจะใช้ในการสวนกลับได้ดี บอลเดินทางไวอะไรประมาณนี้ แล้วส่วนแผง back four นะแบ็กซ้ายขวาเนี่ยผมใช้แบ็กที่มีความเร็ว ค่าพลังเกมเกมรับไม่ต้องดีก็ได้นะ ค่าพลังแบบ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้า อย่างเงี้ยแปดสิบ ต้นๆอย่างเงี้ยอ้าวแต่ลูกนี้ครับขึ้นนำไปก่อนโคพาเมอร์นะครับ ก็ นั่นแหละ เน้น speed นะครับ ฝั่งซ้ายอัลฟอนโซเดวีนะ speed ก็โหเก้าสิบ เก้าสิบ เกิน เก้าสิบห้า นะ แล้วก็แบ็คขวาเป็นใครวะ ผมใช้ขวา ใครวะ เอ้ยจับเอ้ยฮาคิมี่โอ้โห ลืมแบ็คขวาตัวเองฮาคิมี่ก็เป็นแบ็คสายความเร็วอยู่แล้วนะครับ ก็อย่างที่รู้กัน แต่ว่าต้อง ผมว่าต้องเล่นเป็นตัว feature นะ เล่นตัวธรรมดา ผมรู้สึกเล่นตัวธรรมดา base player ค่าพลังมันดีนะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้โหดสักมันก็ไม่ได้โหดขนาดนั้นนะทุกคนนะ ของ base player ของทุกตัวนะ แต่บางตัวก็อาจจะโหดก็ได้ แต่ว่าแนะนำว่า ถ้าใครมี ตัว feature นะใช้ตัว feature ไปเลยนะ ส่วนเซนเตอร์นะครับ อ่า เซนเตอร์นะ เอาตัวที่ไม่ช้าเกินไปนะครับ เออ อย่าง อย่างเดลิกเนี่ย เดลิกมันก็เป็นตัวที่ช้าเกินไปนะทุกคน แต่ว่า ผมไม่รู้จะเอาตัวอะไรมาแทนมันวะเดลิกอ่ะ ผมก็อยากได้เซนเตอร์บิวอัพดีๆนะ วิ่งเร็วๆหน่อย เน้น เน้น เน้นว่าแบบมีความเร็วหน่อยนะ เซนเตอร์ทั้งคู่นะ สัก มี speed มันจะมี acceleration อ่ะกับ speed อ่ะนะ เราดูที่ speed นะ สัก แปดสิบสาม แปดสิบสี่อย่างเงี้ย เออ ก็พอเล่นได้แล้วนะ แต่ถ้าเกิดตัวไหนแบบ แปดสิบหก แปดสิบเจ็ด แปดสิบแปด นี่ก็โอ้ดีเลยอ่ะทุกคน เซนเตอร์นะ แต่ว่าเซนเตอร์ต้องดูค่าพลังเกมรับหน่อย เอาตัวสูงๆมาหน่อยนะ แบบสูงๆ แบบแข็งๆหน่อย ลีนๆอะไรเงี้ยแบบแบบอารมณ์แบบเนี่ยคล้ายๆลูดิเกอร์อย่างเงี้ย เออหามา เซนเตอร์นะครับมีติดเอาแบบมีความเร็วมานิดนึง จะได้ไม่ช้าเกินไปนะ เพราะว่าไม่งั้นนะโดนแทงทะลุช่องมันก็ตามไม่ทันอ่ะทุกคน ให้สูงใหญ่ด้วยแล้วก็แบบว่าเอาไว้กระแทกมีผลนะครับทุกคนสูงใหญ่เอาไว้กระแทกแล้วก็เอาไว้หม่งสกัดลูกกลางอากาศนะครับ ส่วนกลางกองกลางเนี่ยใจใจเขาเรียกว่า กุญแจเลยนะกุญแจของทีมผมเลยนะ กลางรับจะเห็นเป็นกวาดิโอล่านะครับกวาดิโอล่า อ่าค่าพลังเกมลุกและค่าพลังเกมรับมันจะมีสองอ่ะมันมันจะมีแค่นี้แหละ ค่าพลังเกมลุกจะเป็น offensive awareness นะฮะเออจะเป็นค่าพลังเกมลุก ใช้ใช้สำหรับทั้งกองกลางและกองหน้านะเราไปดูค่าพลังเลยค่าพลังอันแรกเลยนะบรรทัดบนเลยนะ อ่าใช่ไหม attacking awareness ปะหรือหรือว่าเออ attacking awareness เออขออภัยนะครับพูดผิดพูดถูกไม่รู้ไม่ชัวร์นะครับ ก็นั่นแหละ ถ้ายิ่งค่าพลังนี้เยอะนะทุกคน นักเตะเนี่ย มันจะเติมสูงอ่า ถ้าเป็นถ้าเป็นพวกกองหน้ากองหน้าเนี่ยก็เออกองหน้าก็เห็นผลอยู่ แล้วก็ปีกเนี่ย เอาเอางี้ก่อนเอากองเอากองกลางดีกว่า กวาดิโอล่าของผมเนี่ยค่าพลัง attacking awareness เนี่ยมันน้อย น้อยนี่เท่าไหร่สักเจ็ดสิบต้นๆเองมั้งถ้าจำไม่ผิดนะสีเหลืองอะ นั่นแหละแต่ก็ไม่น่าจะถึงเจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบหกเอ้ยเจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปดเนี่ยไม่น่าถึง แต่ว่าค่าพลัง defensive awareness เนี่ยก็คือค่าพลังเกมรับเราต้องไปดูนะ ค่าพลังเกมรับมันจะมีสี่ตัวติดกันใช่ไหมก็คือตัวแรกของสี่ตัวนั้นอ่ะเออบรรทัดบนของสี่ตัวนั้นอ่ะเป็น defensive awareness ถ้าค่าพลังนี้เยอะนักเตะมันจะไม่เติม แต่มันอยู่ที่ play style ด้วยนะถ้าอย่างเอาคาเซมิโร่มาอย่างเงี้ย เป็น Anchorman เนี่ย Anchorman มันก็สไตล์เขาก็คือเขาจะไม่เติมเกมลุกอยู่แล้วถูกต้องไหมเออนั่นแหละ มันจะโดนบังคับด้วยค่า play style ถึงเราจะเอา นักเตะที่มีค่า attacking awareness มาเยอะๆแต่เป็นสไตล์ Anchorman เนี่ยมันก็ไม่เติมหรอกมันเติมไม่เกินเส้นครึ่ง
Two added minutes has been indicated.
สนามแล้วทุกคน ถ้า นั่นแหละเออมันน่าจะเติมไม่ถึงหรอก <laughs> นั่นแหละผมก็เลยเอากวาดิโอล่ามายืนเพราะว่า attacking มันน้อย attacking awareness อะน้อยแล้วก็ defensive awareness มันเยอะอ่าเพราะฉะนั้นเรื่องการหลุดตำแหน่งอ่ะมันจะไม่ค่อยมีมันจะยืนแบบ แต่ว่าสไตล์มันเป็น orchestrator นะ orchestrator เนี่ยสไตล์เป็นยังไงก็คือเติม
I'd like to draw your attention to the screen right now for information on our shuttle bus service.
เติมนะครับทุกคนมันจะไม่ได้ปักหลัก เหมือน Anchorman มันจะเติม เติมขึ้นไปนู่นน่ะยันหน้ากรอบเขตโทษอ่ะนะทุกคนแต่ว่า ด้วย ด้วย awareness ของมันอะค่าพลังเกมรับอะมันเยอะ
Substitution on the field.
มันก็เลยจะเติมแต่ว่าเติมไม่ไม่ค่อยสุดนะ
Number eleven, Vinicius Junior
เออ
Number nine,
ประมาณนั้นนะทุกคนนะ ผมก็เลยใช้
Mbappe.
กวาร์ดิโอลามา เล่นออกบอลดี
Coming on the field, number seventeen,
ยืนตำแหน่งดีเติม
Son Heung-min.
เติมนะครับ
Number twenty,
แต่ว่าเติมไม่เยอะ เออผมอะชอบเล่นเกมบุก
Erling Haaland.
ผมไม่ได้ชอบเล่นเกมรับแบบว่าจังหวะสวนกลับอย่างเงี้ย
Substitution.
จ่ายบอลให้กวาร์ดิโอลาแล้วแบบว่าวิ่ง มันกำลังวิ่งขึ้นหน้า พอจ่ายปุ๊บแล้วแม่งวิ่งถอยหลังเหมือนอังเคิลแมนเนี่ยไม่เอา ผมชอบเล่นแบบ บอลบุกนะครับทุกคนนะ ช่วยกันขึ้นมาเซตบอลอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็ดูสไตล์ผมได้ ผมจะชอบต่อบอลนะครับ มันสนุกอะ อ่ะ แล้วก็กองกลางอีกสองตัวนะ ผมจะไม่ดูค่า เอ้ย ผมจะดูค่า defensive awareness ก่อนเลย defensive awareness ต้องน้อยนะครับทุกคน ต้องน้อยนะ น้อยนี่คือสัก เจ็ดสิบ ต้นๆนะ เพราะว่าผมจะใช้สองตัวเนี้ยในการเล่นเกมรุก ก็อ่ะอย่างนี้จะมีอะไร มีพาเมอร์ใช่ไหม พาเมอร์กับ กับอีกตัวหนึ่งตัวอะไรวะ เออ เออเดกาดอย่างเงี้ย เออ เออเดกาดเนี่ย ค่า offensive awareness อะ น่าจะประมาณสัก แปดสิบห้า ได้นะทุกคน แปดสิบห้า สื่อถึงอะไร แปดสิบห้า มันก็คือนักเตะตัวนี้จะเติมเกมรุกค่อนข้างสูง อ่า ถูกต้องไหม
The attendance for this match was seventy-one thousand five hundred fifty.
เออเด กาดนะแล้วก็ ค่า defensive awareness เขาน้อย ค่าพลังเกมรับเขาน้อย มันสื่อถึงเติมเกมรุกสูง เกมรับก็ไม่ค่อยได้ลงมาช่วยเท่าไหร่นะ สำหรับโอเดกาดนะครับ ถามว่า เอ้า ทำไมพี่ไม่ให้เขามาเล่นเกมรับ ก็ไม่เป็นไร ผมแผง back four ห้าคนอะ แค่นั้นมันก็เพียงพอแล้ว เออ อย่าง คือมันไม่ได้ลงมาช่วยสุดแบบรับจ๋าๆนะ แต่มันก็แบบ มันก็ลงมาช่วยอยู่ โอเดกาดอะ ไม่ ไม่ใช่ว่าไม่มาช่วย คือถ้าเผื่อเราประ ประคองเกมดีๆอย่างเงี้ย คู่แข่งเขาก็จ่าย จ่ายติดเรา เราก็ค่อยเซตเกมบุกใหม่อะไรเงี้ย ดีกว่า ผมยังไม่ค่อยไปไล่บอลหรอก อะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าเผื่อเขาแบบทำเกมช้าเนี่ย โอเดกาดผมมันก็ลงมาแล้ว มันก็ลงมาช่วยประคองเกมรับแล้ว ถ้าเผื่อเขาเซตช้านะ แต่ถ้าเขาเซตเร็วมันก็ว่ากันไป เออ จังหวะสวนกลับเนี่ย โอเดกาดมันก็จะลงมาอยู่ต่ำกว่าครึ่งสนามนิดนึงอะไรประมาณเนี้ย เออ พอเราตัดบอลได้ปุ๊บเราก็สวนกลับทันทีนะ เออ พร้อมที่จะเล่นเกมรุก เพราะไม่งั้นน่ะ ถ้าเผื่อนักเตะแม่งลงมารับกันหมดแล้วมันจะเป็นรุกได้ยังไงอ่ะ ใช่ไหม เออ ประมาณนั้นนะครับ แต่บางคนเขาเล่นแบบ เล่น สองสาม จังหวะทำประตูได้อะไรอย่างเงี้ย มันก็แล้วแต่คนนะครับ อ่ะ ผ่านไปนะครับ เอเดกา ต่อไปก็โคพาเมอร์นะครับ โคพาเมอร์เนี่ย อ่ะ ค่าพลัง attacking awareness เยอะอยู่แล้วนะครับ ต้องเยอะนะครับ เยอะให้ได้ยิ่งแบบ แปดสิบแปด แปดสิบเจ็ด อ่ะ แปดสิบห้า บวกอ่ะ โอเคนะครับทุกคน อ่า แล้วก็ค่า defensive awareness อ่ะ ให้มันแบบน้อยๆนะทุกคนนะ เพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องไปลงไปช่วยเกมรับ เกมรับอ่ะ มีแค่แผง back four สี่ตัว กลางรับหนึ่งตัวอะไรมาเนี้ย ก็พอแล้ว แต่สำหรับบางคนเขาเล่นไม่แข็ง ก็หาอีกหนึ่งตัวมายืน ยืนช่วยหน่อยนะครับ กองกลาง อ่ะแต่โคพาเมอร์เนี่ยผมแนะนำนะ กลางรุกควรจะเป็น hole player นะทุกคนนะ เออ ไอผมใช้อะไรวะ อินเนต้านะ อินเนต้าค่าพลังเกมรุกก็เยอะนะ Attacking Awareness ประมาณ แปดสิบสาม จับลงทีมบวกอีกสองเป็นประมาณ แปดสิบห้า นะ แปดสิบห้า แปดสิบหก แปดสิบเจ็ด อยู่ประมาณนี้นะ หรือไม่ก็ แปดสิบสี่ นะ ของอินเนต้า ค่าพลังเกมรุกเยอะนะ แต่ว่าของเขาเนี่ยเป็น Creative Playmaker พอเป็น Creative Playmaker เนี่ย เขาจะไม่ค่อย ไม่ค่อยเคลื่อนที่ เออ มันก็จะแบบ เออ รับบอลแล้วก็แบบคอยแทงบอล คอยยกบอล ยิงไกลก็ไม่ค่อยได้ ปั่นโค้งก็ไม่ค่อยดี อะไรประมาณนั้นนะ ผมก็เลย ไม่ใช่ว่าผมไม่ลองนะ ผมลองแล้ว ยิ่งเป็นเวสลีย์ ชไนเดอร์เนี่ย เออ ผมเลือก ผมแลกมา แบบตอนนี้ยังเสียดายทุกวันนี้เลย น่าจะแลกแบ็คขวาไปนะ ไอ้เบลติอะ ผมเอาชไนเดอร์มา ชไนเดอร์แม่งค่าพลังเกมรุก แม่ง เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหก อะไรประมาณเนี้ย สีเหลืองอะ สีส้มอะ คือเวลาเล่นเกมรุกอะมันเป็น Creative Playmaker มันก็ไม่ค่อย เคลื่อนที่
Added minutes has been indicated.
เคลื่อนที่ไปข้างหน้านะทุกคนนะ และแบบยิ่งค่าพลังน้อยก็ยิ่งแบบหนัก หนักเลยอะไรประมาณนั้นนะ อ่า ก็แนะนำเป็น Hole Player และค่าพลังเกมรุกต้องเยอะนะครับทุกคนนะ สำคัญนะครับ กองกลางสามตัว และก็ปีกนะครับ ปีกก็สำคัญ อย่างวินิซิอุสจูเนียร์กับปีกขวาผมกรีซมันน์ที่เอาลงตอนแรกค่าพลังเกมรุกโคตรเยอะนะครับทุกคน โคตรเยอะก็ประมาณ แปดสิบห้า บวกนะครับทุกคน บางคนไปเล่นปีกแบบค่าพลังเกมรุก เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบแปด เงี้ย ยังไม่เกิน แปดสิบ เลย แปดสิบเอ็ด แปดสิบสอง เงี้ย เวลาจังหวะสวนกลับนักเตะมันจะไม่ค่อยวิ่ง หมายถึงว่าจังหวะแบบทำชิ่งปิงปองอะไรเงี้ย จ่ายจ่ายจ่ายแล้วนักเตะแบบวิ่ง วิ่งตัดลายอะไรเงี้ย เออ แล้วแบบเข้าไปปั่นโค้งๆง่ายๆ หนึ่งต่อหนึ่ง อะไรประมาณเนี้ยนะทุกคนนะ หาค่าพลังเกมรุกเยอะๆนะทุกคนนะ ผมไม่แนะนำที่ค่าพลังเกมรุกน้อยนะ หาที่ค่าพลังเยอะๆไปเลยนะทุกคน แผงหน้าของเราอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าเป้าหรือปีกนะครับ ไอ้พวกนี้ตัดสินใจไม่ยาก เออ เออ ถ้าอย่างเป็นเนย์มาร์อะไรเงี้ย ค่าพลังเกมรุกอาจจะไม่ค่อยเยอะอะไรเงี้ย มันก็จะแบบ อืม ติดติดขัดขัดๆนะทุกคนนะ อะไรประมาณนั้นก็ลองดูนะทุกคนนะ เผื่อจะเป็นประโยชน์นะครับ สำคัญสำคัญ